สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมสวนบอนสี Enjoy และไม้ด่างนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้นกระดาดด่างนะคะ นี่ต้นกระดาดด่างหนึ่งในดวงใจที่เราเข้าวงการเพราะว่าต้นกระดาดด่างเลยนะคะ เราก็ตัดทำจำนวนนะคะ นี่ สวยงามมากนะคะเป็นคนที่ชอบกระดาดด่างค่ะเพื่อนๆนี่มีความด่างสวยแต่ก่อนนี่ มีตังเพราะว่าต้นกระดาดด่างเลยนะคะ นี่ ดูความสวยนะคะ เหมือนด่างฮาร์ปเลยนะคะเนี่ยใบนี้แบบใบสวยงามมากนะคะ เราก็ตัดชำใส่กระถางนะคะ เอามาไว้เปลี่ยนที่ไว้นะคะ นี่ เปลี่ยนที่ไว้ใหม่ นี่สวยงามมากเลยนะคะ ดูใบ ด่างสวยนะคะ ด่างงามมาก นี่ก็จะเอามาไว้ตรงโซนบอนสีนะคะ ให้มันปะปนกันไปนะคะ แล้วก็จะมีอยู่ตรงโซนนี้อีกนิดนึงนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ เพื่อให้มันเป็นร่มเงา นี่ใบนี้ก็สวยงามมากๆเลย นี่ใบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่สวยงามมาก นี่กระดาดด่างของเรา ชอบมากเลยนะคะเนี่ย เอามาไว้กับไม้น้ำนะคะ มาไว้กับไม้น้ำ นี่หูช้างเราก็มีนะคะ สวยมากๆเลย